อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้อยากเจอคนอัปปีแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกโคยคืน แล้วก็ชูนิ้วชี้ แล้วจะมีหีเป็นรางวัล
เพลงอีหยังใหญ่
จากมะลามุกเถอะบุ
สวัสดีค่ะน้องบิ๊กกี้ศรีนานวลค่ะ
ตลกสาวผู้ตาหักตุบตับไก่ทองค่ะ ถ้าเราเป็นพี่เจนเตือน
วิใส่ชุดบ่ได้แย่งแวนใหญ่ชุดลาตีกูคือเขินแท้
ก็เป็นเลิกเจือกจังสัน
ว่ามันตัดหนีน้ำท่วม
มื่อนี้มาทักทายสวัสดีพี่น้องใน EP ที่7ค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผุสุคนบ่ว่าสิเป็น EP ใดๆเพิ่นกะต้อนรับเฮาเป็นอย่างดีใหญ่
แมน
บ่ว่าสิเป็นอาหารการอยู่การกินเมื่อนี้มีหอดเข่ากับไก่ต้ม
ข้าวมันไก่
มันอยู่ใส่กูเห็นแต่เนี่ยไก่
ข้าวมันไก่กับข้าวหมูแดง
เอากลัวมันหมูสมบ่แม่นติ
<laughs> กูละหาว่าฉันว่าข้าวหมูแดงอยู่ใส่บ่ได้แท้ไปอยู่ใต้ๆพุ่นน่ะ
บ่แดง บ่ว่าสิเป็นพองย่ำ
จ้า
แล้วก็มีต้มจืดใส่หน่อไม้ใส่ไก่น้ำ
ดูใส่กูคือบ่เห็น
นั่นเดี๋ยวอยู่ในหม้อ
น้ำซุปตัวนั้นน่ะ
บ่
<laughs> เพราะแม่นต้มจืดน้ำซุป
เมื่อนี้ก็ดีใจค่ะได้มาอีกเพิ่นบวชบางอย่างนี่ใหญ่ บวชแล้วก็สิกใหม่ๆเลย
ว่ามันเพิ่นสิบ่สึกสนอกมากูที่มีงานทำบ่น้อสนอก <laughs> คือต่ออยู่ไหน
ใหญ่มากมื้อนี้ได้อีหยังมาฝากพี่ตอนน้อง
เอ้ากับวัฒนธรรมพุ่นละมาโชว์เนาะ
วัฒนธรรมอีหยัง
วัฒนธรรมอีสานเฮานี่แหล้ว
บอก
นี่แขกรับเชิญผู้ต่อไปต่อจากเฮานี่
ผู้ใดใหญ่
ดอกเมยเพชรนภาสมสุข
นั่นแล้ว
เพิ่นเป็นลำซิ่งแบบมาตรฐานชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
แม่นแล้วใหญ่ลำซิ่งแต่สมัยก่อนข่อยเบิกเคยเบิ่งอยู่ แต่สมัยยุคแม่พัชรีแก้วเสด็จพุ่น
มันมีความเป็นมาจังไหนเธอหูจักบ่เธอเรียน
ก่อนสิมาเป็นหมอลำซิ่งเป็นจังไหนสิเว้าสู่พี่น้องฟัง
เป็นจังไหน
แต่ก่อนสิเป็นมาเป็นหมอลำซิ่งสู่เฮาได้เบิ่งนี่ใหญ่ พระเทศแหล่เทศเสียงอยู่ในวัดเป็นถ้ำน้อง
โอ้เริ่มจากพระเทศแหล่เทศเสียงสะก่อน
พองผู้เฒ่าร้องสารพัน
โอ้
มวนเฉลว
ยังว่าท่านได้มีหมอลำแพร่หลายคือจูมือนี่
คนเฮาคิดขึ้นมาเห็นพระเทศแหล่เทศเสียงอยู่วัด จื้อเอามาเว้าจื้อเอามาเป็นกาเป็นกร
โอ้ว่าเป็นทำนอง
เรานิทานสู่เด็กน้อยฟังอยู่เดินวัดใหญ่
โอ้เริ่มจากการเล่านิทาน
เริ่มจากการเล่านิทานใส่ตัวแสดงผู้เดียวเป็นหมอลำเป็นเลียงสู่มือนี่เห็นบอ200 300จังสิเป็นเลียงหมอลำใด
ทุกมือนี่เขาเรียกว่าหมอลำมู
หมอลำมูแต่ก่อนนั่นเอิ้นว่า หมอลำพื้น
หมอลำพื้น
ลำอยู่พื้น
ลำอยู่
ลำ
ว่ามีห่านจังซี่
บ่มีห่านลงไปลำอยู่พื้นลำผู้เดียวซ้ำใหญ่
ไว้อยากเห็นแท้
อุ้ยลำผู้เดียวพองเฮ็ดเป็นแม่ยิ่งพองเฮ็ดเป็นผู้ชายพองเฮ็ดเป็นมาได้เบิดสู่ตัวละคร
ตี
แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ต้องมีผ้าขาวม้าเพิ่นว่าหมอลำผ้าขาวม้าเพิ่นว่า
อยู่ใส่ล่ะเอามาน้ำบ่มีบ่
บ่มีแล้วใหญ่ข่อยบ่ได้เอามา
โอ้ยข้าบ่เตรียมบ่พร้อมให้ใส่ล่ะเอานี่เด้
จังซี่แล้ว
กูเห็นผ้า
เป็นหมอลำก่อนสิพี่น้องได้เบิ่งซุมื้อนี่มันมีวิวัฒนาการมาจากไหนแต่ยุคแต่พอแต่แม่เฮาแต่ก่อน
อันนี้ก็แท่นได้
แม่หนังใหญ่
แท่นผ้าขาวม้าได้
ผ้าขาวม้าใช้ที่เป็นจังซี่ผ้าพันคอกูตัวนี้
สมมุติ
นี่แหละแต่ก่อนใส่ผักขาวมาพื้นเดียวล่ำเป็นตัวนั่นตัวนี้ใหญ่เอามาเบียงไม้นี่เป็นนางเอก
อ้าวเฮ็ดจังได
เอามามัดเอวนี่เป็นพระเอก
มัดเอวนี่เป็นพระเอก
มัดหัวนี่เป็นพ่อพญา
มัดหัวเป็นพ่อพญา
เบิ้งข่อยสิสาธิตให้เบิ้ง
เออสาธิตชูเบิ้งเนี่ย
นี่ เอาเดือนเพ็ญน้ำบ่
บอ <laughs> เอาสาธิตผู้เดียว
นี่เป็นนางเอก
นางเอกทีนี่
นางเอกกะล่ำนางเอก
อุ้ยอยากฟังเสียงนางเอก
แค้น เอาขอเสียงประมือสวดๆให้นางเอกนะคะ สวดๆคือเปาะแปะ
ถ้าตลกออกมาละโศกันโลด เออจังสี่ละแม่เนาะ
<laughs>
เอาว่าไปเอื่อย
โอ้ คุณเด็กนางเอก
อุ้ยโอมบุตรี
โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องคอยทั้งดอนแดง
จ้า
และฝ่าห้องเห็นทั้งขอนแก่นขั้นฝ่าห้องเล่นพุ่นเล่นพี่ชวีวันกินหอดสู่ ยามเข่า
อ่อนซ้อนชวีวัน
เมนบ่นอน เมนบ่นอน เอ้ยนอ โอ้ย ละนา พวน นี่แหล้วเห็นบอก
หามให้กูตื่นเบิด
อันนี้เป็นนางเอกใหญ่
นางเอกตีนี่
บัดมัดเอวเป็นพ่อพญา
พ่อพญา
ผู้ใดล่ะที่เป็นพ่อพญาบัดนี้
ก็มีแต่มึงนี่ต้นที่สาธิตแหม
เอาข้อยเฮ็ดผู้เดียวบ่ใหญ่
ให้ล่ำผู้เดียว
เอามัดให้นี่มัดจังไหน มัดใหญ่มัด สาธิตเป็นพระเอกบัดนี้
เอาพระเอกเบิ่งดู
หล่อเวลา
มันคือเสียงไงเถอะใหญ่
ผู้ใดเล่นไหม
มันคือเฮ็ดเอฟเฟกต์ไงเถอะ เอาไม่ก็เด้อ ว่ามันเสียงพ่อกู
พระเอก
หล่อเวลานี่เด้อคุณทอง
พระเอก
หล่อเวลาบุญว่าหยุดยังหมอลำดังเอ้ยลงเป็นลาว
เฮ้ยมันคือหมาหาวแต่
ละธรรมดาของเก่าราคาตกต่ำต้อยหมอลำน้อยเอ้ยปัดแดนแสง ละขอให้เปรียบเนาะ
เอาละเอ้ยกูเจ็บท้อง
วันวิรพงษ์
นี่เห็นบ่เขาเอิ้นว่าหมอลำพื้น
วันนี้ต้นตำรับ
ยุคต่อมาเป็นหมอลำก่อนหมอลำก่อนแล้วมันบ่มวนมันซ่า
เออ
เลยเอาดนตรีเขามาประยุกต์เขามาใส่เอิ้นว่าหมอลำซิ่ง
นี่คือว่าเป็นมาของหมอลำซิ่ง
นี่จังมาหอดยุคหมอลำซิ่งเฮา
อุ้ยเคยเบิ่งอยู่
เคยเบิ่งอยู่ติ
แต่กี้กูซื้อวิซีดีมาดีดี
ที่
เออนั่ง
เจ้านี่ใส่สุดคือจังหมอลำซิ่งซุมือนี่เขาใส่จังสี่ล่ะ
เขาใช้เหียนจิ้นจิ้นสิบ่
ลำเป็นหมอลำซิ่ง
โอ้ยได้เบิดกำหางหูด คืองูลอกเสียกนี่
เอา เฮ็ดจังไหนเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยอยากเบิ่ง
เอาไอ้ ลำสิ่งลำยาวขี้อีขี้อี มา ยาวไปเลยจะสูงจะเฉามวนอย่างเดียว
คือหลายขี้แท้ ตี นี่บอกเขาว่ามาลำสิ่งลุกขึ้นมาฟอนน้ำกันละเอียดเด้อ
อ่ะลุกมาลุกมา
นี่แหละพวกเราวัฒนธรรมบ้านเฮา
จ้า
ลำสิ่งลำยาวจากน้องตุ๊บตับไก่ทอง เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย เพื่อนว่าเก้าสวยสิบสวยบอทอสวยใบขี เก้ามีสิบมีบอทอมีเจ้าของหาได้ เก้าใส่สิบใส่บอทอใส่ของหวง เก้าหลวงสิบหลวงบอทอหวงเมียหน่อย เก้าค่อยสิบค่อยบอทอค่อยบัดสิลมสิตาย เก้าบาย สิบบายบอทอบายหีเล่น มันเป็นมาตั้งแต่เก่า เพิ่นว่าซุ่มผู้เฒ่า เพิ่นบายแล้ว จังแม่นนอนหนานวลใน ใส่ เรื่อง โอ้ย ละนาโอ้ย
ป้า
ต้นฉบับเพิ่นมาเบิ่งจากอายได้วะ เอาไปได้ที่ว่าพี่น้องไปเที่ยวบุญบั้งไฟ
ไปเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านไหน
บุญบั้งไฟทางร้อยเอ็ดยโสฮะนี่แล้ว
นี่
ที่มาของความรักผาแดงนางไอ
ไม่อยากฟังคักเส
จนกลายเป็นรักสถานหนองหานลม
เอายาวเยี่ยยาวสักก่อน
ยาวก่อนจะฟ้าเซิง เอาหานี่เอาหานี่จับเก้ากำปากก่อนผาแดงใจแป้งหักไอ้คำน้ำจอไว้มาพ่อหอเงินเดือดสังหนองหานบ่ล่มมาจบเพื่อนนาทีด้วยเหตุนี้ทั้งที่ชาวเมืองที่ตานครเสกสมยังเนื้อทั้งที่ข้าวแผงไก่กะลอกปั่นเมืองจงลมจบเพื่อนรถหายน้องและอายทั้งไอ้ผาแดงนี่กับตะเพงโศกสันวันนี
โอ้กะหอกดอนบ่ดิ
้ ด้วยเขาบางทีเคยมีอดีตการ เคยมีสัมพันธ์คู่ครองกับน้องนางไอแต่มาชาตินี้บางทีไม่สมดังใจ จึงมีเพศภัยชาวบ้านพาให้ลมจมแปลงเป็นกะลอกมาหลอกให้นางไอโล แต่ต้องเดินปงชีวิตให้ตายเสียก่อนจึงอธิษฐานให้ชาวที่ตานาครใครกินกะลอกก็ให้มีอันมวยมอนที่ตานครจึงลมเป็นน้องหาน เชื่อ เอาป้อนไปเลยเอ้ย อันนี้เอาไม่ยัง
พอแล้วไอ้
เอากำลังมวนแหม
นี่ล่ะเพิ่นว่าเอิ้นว่าหมอลำซิ่ง
ที่
ซิ่งคักๆแล้วบัดนี้มันมีไง
เออ ปิดจังไหน
เพิ่นว่าหมอลำซิ่งนี่มันลำหน่อยคนมันมีไง
เออเฮ็ดจังไหนบัดนี้เอ้ย
อยากฟังเป็นเลียง
เป็นเรื่องเป็นเล่าวตีบัดนี้
เออต่อมามันก็เลยเป็นหมอลำหมู่หมอลำเพิ่น
โอ้หมอลำมูนี่คือเสกมูบ่
บ่แหละเนาะอีนี่
เอาตี ว่ามันคือกันที่สันดอก
มันหลายคนก็เสกหมู่พุ่นเด้
โอ้ <laughs> หลายคนขอแล้วเอิญเป็นมู
มือนี่เฮาก็มีสุดยอดหมอลำซิ่งมากคือกันใหญ่
ของแท้เลย
ของแท้แบบใด
เอาของตัวเป็นสดๆนี่
บ่
บ่แม่นวิดีโอคอลเด้ตัวเป็นๆมายืนอยู่หมองนี่เลย
โตเป็นบ่แม่นพระไม่งิ้วแม่นบ่
บ่ละ <laughs> เอาให้พี่น้องไปพบกับลำซิ่งผู้มากด้วยลีลาจักฉายาว่าจังไดดอก
โตแท้ๆ เออสายานี่แหละใหญ่
<laughs> มากด้วยลีลา
เดี๋ยวมันบ่อลังการต้องดนตรียิ่งใหญ่แม่อ้าย
ว่าจังได ตี
เฮาสิเปิดโตสุดยอดหมอลำซิ่งแห่งยุค
อูต้องยิ่งไงตี
นี่แหละ
เชก เชก
เออ ต้องทดสอบไหม
บ้านพักเสียงอีสานโอ้คนละวง
คนละวงใหญ่
ขณะนี้จะถึงเวลาทำการแสดงของลำซิ่งสาว ลำซิ่งสาวผู้มาด้วยลีลา ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขครับ